มีข้อยากอยู่หลายข้อเลยครับ
ยากพอสมควรค่ะ แต่ก็ทำได้ค่ะ
นอนเยอะๆค่ะ การนอนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ
ก็นอนเยอะๆครับ
อยากเข้าคณะอะไรคะ
อยากเข้าทันตแพทย์จุฬาครับ
อยากเข้า BBA ค่ะ ธรรมศาสตร์ค่ะ
คณะแพทย์ค่ะ
ผมอยากเข้าคณะแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
วิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์ครับ
BBA ครับ
BBA
คณะบัญชีค่ะ
เข้านิติศาสตร์ครับ
ก็มาสอบวิชาคณิตศาสตร์นะครับ ก็มีข้อยากอยู่หลายข้อเลยครับ
คณิตศาสตร์เหมือนกันครับ ยากเกือบทุกข้อครับ
แข่งวิชาคณิตศาสตร์ครับ ข้อสอบก็ค่อนข้างยาก
ก็ถ้าเทียบกับที่แข่งขันรอบระดับภาคหนูว่ารอบนี้ง่ายกว่า
สอบวิชาภาษาอังกฤษก็รู้สึกว่าข้อสอบมีความยากพอสมควรค่ะ แต่ก็ทำได้ค่ะ
ในส่วนผมครับผมสอบ 2 วิชาเลยครับ มีชีววิทยากับภาษาอังกฤษครับ ขอเริ่มจากชีวะก่อนนะครับ ตัวชีวะคือโชคร้ายผมคืออ่านมาปุ๊บไม่ตรงกับที่ข้อสอบออกเลยครับ โชคร้ายมาก แต่ว่าถือว่าข้อสอบก็ท้าทายมากครับแบบออกได้แบบดีเยี่ยมเลย ส่วนภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็มองว่ามันเอาหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ จุดของภาษาอังกฤษที่พลาดนะครับมาออกอยู่ในอันเดียวกันทำให้แบบดักจับได้หลายจุด
เมื่อกี้สอบเป็นวิชาฟิสิกส์นะครับ ความยากก็ถือว่าก็ยากกว่า9สามัญนิดหน่อย แต่ก็เป็นระดับคล้ายๆของสวน
ก็พักผ่อนให้เพียงพอนอนเยอะๆค่ะ การนอนเป็นสิ่งสำคัญที่สุดค่ะ
ก็นอนเยอะๆครับ จะได้มีแรงมาสอบครับ
อ่านหนังสือตามหัวข้อที่พี่เขาให้มาค่ะ
เอาพวก textbook ทั้งเล่มแปลหรือไม่แปลก็ได้มาเปิดไถๆดูว่าเรายังมีเนื้อหาตรงไหนที่เราไม่มีอยู่ในหัวไหมหรือว่าลืมไปแล้วครับ
การเรียนกฎหมายเนี่ยมันอยู่ที่การสะสมนะครับก็คือว่าต้องแบบว่ามีการสะสมความรู้สะสมอะไรพวกนี้มาเรื่อยๆเรื่อยๆครับเพราะว่าถ้าเกิดมาอ่านทีเดียวผมว่าไม่ทันแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะมาแข่งขันมาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับกฎหมายได้เนี่ยเราต้องมีการสะสมความรู้แต่เนิ่นๆประมาณนี้นะครับ
ของผมก็เสริมในเรื่องของการทำข้อสอบนะครับ เพราะว่านิติศาสตร์ต้องเน้นการทำข้อสอบเป็นหลักด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราคิดเป็นระบบมากขึ้นครับ
ยากโคตรโคตร
ชิลมากค่ะ
คิดไม่ออกครับ
กดดันมาก
วิเคราะห์เกิน
มาสอบกันครับ
ทำไม่ทันโหดมากครับ
ใหญ่โตจริง ครับจริงๆผมก็เคยสมัครของปีที่แล้วมาแล้วครับ แล้วก็เลยติดตามมาตลอดครับ
ก็ search อะไรไปก็เจอ TCASter ว้าว ช่วยขายของมาก
ผมว่า Academic War ก็เป็นโอกาสหนึ่งนะครับที่ทาง TCASter ให้แบบนักเรียนทุกคนม.ปลายจากทั่วประเทศครับได้มาแบบทดสอบตัวเอง แล้วก็เพื่อจะรู้ตัวเองว่าตัวเองอยู่ระดับไหนของไม่ว่าจะเป็นวิชาที่เราสนใจหรือว่าอาชีพที่เราอยากไปเป็นในอนาคตครับ
ครับก็ขอให้สู้ๆนะครับวันนี้ถ้าเกิดอยากเข้ามาทดสอบตัวเองก็เข้ามาแข่งขัน Academic War ได้เพราะว่านอกจากจะได้รู้ว่าตัวเองอยู่ระดับไหนเนี่ยก็ได้เงินรางวัลด้วยครับ
Academic War นี่ก็เป็นเวทีที่เปิดโอกาสสำหรับทุกคนเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่จำกัดว่าโรงเรียนจะส่งกี่คนก็ได้นะครับ ใครมีความพร้อมหรือใครที่สนใจก็เข้ามาทดสอบความรู้ของตัวเองได้เลยครับ
คือจะบอกว่าคนที่กำลังท้ออยู่นะครับอย่าท้อนะครับมีพลังแล้วก็สู้ต่อไปครับเราใครกลัวอะไรบางอย่างก็ให้ลองทำดูก่อนครับเพราะว่าเรายังไม่เคยทำมันก่อนอย่างเช่นเราไม่ชอบวิชานี้หรือเราไม่ชอบทำกิจกรรมนี้เราก็ต้องเปิดใจให้กับมันนะครับแล้วก็พยายามต่อไปจนถึงที่สุดไม่ว่ายังไงต้องเกิดจากความพยายามนะครับแล้วก็อีกอย่างคือ ห้ามยอมแพ้เด็ดขาด
ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆม.ปลายหรือน้องๆม.ปลายบางคนที่สนใจอยากที่จะมาทดสอบตัวเองแล้วอยากรู้ตัวเองอยู่ระดับไหนของเทียบเพื่อนในทั้งประเทศอยากได้รางวัลนี้ก็อยากให้มาสมัครสอบ Academic War ปีหน้ากันเยอะๆครับ